บทที่ 15 ภายใต้คำคุณธรรม คนทั้งสี่เข้าสู่ห้องพักของทางตัง กระพวนเงินออกไปสั่งผู้รับใช้จัดเตรียมอาหาร ระหว่างที่รอคอย ทั้งตังกวาดตามองรอบห้องอย่างสะทกสะท้าน กล่าวอย่างสะทกสะท้อน ชะตาของคนช่างแปรผันจริงๆ หลังเที่ยงวันนี้ ขณะที่เราออกจากห้องไปเดินเล่นที่ป่าต้นปัง คาดฝันไม่ถึงว่าแทบกลับมาไม่ได้ ขวานไม่คืนคำหัวรอบพลางกล่าวว่า เมื่อพบผ่านพญามารเช่นน้ำเฮียบันดาลให้ผู้คนต้องงอมือจนปัญญาจริงๆ ทางตังระบายลมจากปากคำหนึ่งกล่าวว่า เราไม่ใช่คนกลัวเกิดเรื่อง ยิ่งไม่ต้องรามือรอความตาย แต่ยามอยู่เบื้องหน้าน้ำเฮียนับว่าอับจนสิ้นหนทางจริงๆ พวกเราด้อยกว่าเขาจริงๆ น้ำห่วมงักนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้ปากกล่าวว่า อย่ายกยอเราไปซึ่งความจริงด้วยชื่อเสียงเกียรติภูมิของพวกท่าน สามารถสู้กับเราสักครา ทั้งตั้งกล่าวด้วยความสัตย์ เรายอมรับว่ามีความคิดเช่นนี้ เราคาดคิดแต่แรกว่าท่านไม่มีเจตนาดี หากว่าท่านต้องการชีวิตเรา เราจะทุ่มเทเรี่ยวแรงเข้าหาหนัก แต่หลังจากที่ท่านสยบพี่น้องของเรา เราก็ล้มเลิกความคิดต่อสู้ดิ้นรน เนื่องเพราะหากหานหักพี่น้องเราต้องช่วยเรา ต่อให้พวกเราทั้งสามผนึกกำลัง ก็ไม่ใช่คู่มือของท่าน เมื่อถึงเวลาผู้ตายไม่เพียงเราคนเดียว หากแต่เป็นคนพวกเราทั้งสาม ควานไม่คืนกลับนึกถึงสภาพการต่อสู้ในดงต้นปัง กล่าวอย่างหวาดหวั่นไม่คลาย ยายมิใช่เมื่อครู่หากต่อสู้กัน พวกเราทั้งสามต้องเห็นดีแล้ว นำห่วมงักบิดขี้เกียจคราหนึ่งกล่าวว่า อย่าสนทนาถึงเรื่องเหล่านี้แล้วได้หรือไม่ ใต้แสงโคมเรืองรองทั้งตังพลันหน้าแปลเปลี่ยนไป จับจ้องมองสองมือของน้ำห้วมงักเดินเข้าไปกล่าวว่า น้ำเฮียขอให้เราดูนิ้วทั้ง10ของท่าน น้ำห้วมงักยื่นมือออก กล่าวอย่างยิ้มแย้มเป็นไรกรงเล็บของเราแตกต่างจากผู้อื่นหรือ ถังตังกุมมือทั้งสองของน้ำห้วมงักตรวจดูโดยละเอียดสีหน้าเคร่งขรึมลงเล็กน้อย คล้ายเคลือบคลุมด้วยเมฆหมอกชั้นหนึ่ง ขวานไม่คืนกลับกล่าวอย่างงุนงงเล่าหยีมีอันใดไม่ถูกต้องหรือ ถังตังไม่ตอบคำของพี่ร่วมสาบานเพ่งตาถามน้ำห้วมงักว่าน้ำเฮียท่านทราบแล้วกระมัง น้ำห้วมงักผงกศีรษะกล่าวว่าเราทราบแล้ว ขวานไม่คืนกลับสะอึกเข้ามาอุทานดังเอ๊ะกล่าวว่าประหลาด เล็บนิ้วทั้ง10ของน้ำเฮียไฉนเป็นสีม่วงคล้ำ น้ำห้วมงักยิ้มพลางกล่าวว่า เนื่องเพราะถูกคนแพร่พิษ ขวานไม่คืนกลับงงงันวูบจึงกระชากเสียงว่าเป็นเจ้าอุบาทใดน่าชังป่านนี้พวกเราบีบบังคับให้มันมอบยาขจัดออกมาน้ำห้วมงักกล่าวเสียงราบเรียบ นี่ไม่ง่ายได้นักให้เราหาทางเองเถอะ ทางตังฉุกใจได้คิดกล่าวเสียงสั่นสะท้านน้ำเฮียคนแพร่พิษใช่พวกคาอีหรือไม่ ท่านคำนวณแม่นยำยิ่ง ขวานไม่คืนกลับร้องคำ นางแพทย์สยาถังตังหน้าซีดขาวมุมปากสั่นกระตุกเล็กน้อยกล่าวว่า เราเข้าใจแล้วน้ำเฮียเราเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว น้ำห้วมงักหดมือกลับปากถามว่า ท่านเข้าใจอันใดหรือเป็นนางแพร่พิษต่อท่านบีบบังคับให้ท่านฆ่าเราจากนั้นนางค่อยมอบยาขจัดแก่ท่านใช่หรือไม่ เป็นเช่นนั้นจริง ขวานไม่คืนกลับร้องเสียงพิกล นางแพทย์สยาผัวคาอีชั่วช้าถึงที่สุดสมควรถูกฟ้าลงทันถูกห้าม้าแยกสังขาร ถังตังดึงมือน้ำห้วมงักไปดูอีกครากล่าวเสียงทุ้มหนัก นี่เป็นพิษของจีกวงฮวยดอกหงอนม่วงซึ่งเป็นดอกไม้พิษที่ชายแดนทิเบตโดยเด็ดกลีบทุบให้แหลกเป็นน้ำ ผสมกับน้ำลายของเสียเฮงจั่วงูทองแดงเมื่อตากแห้งแล้วจะกลายเป็นผงมีกลิ่นคาวเล็กน้อยผสมในอาหารน้ำดื่มแทรกซึมเข้าสู่ร่างผู้คนเมื่อพิษกำเริบตลอดทั้งร่างบวมฉุขึ้นก่อนจากนั้นเน่าเปื่อยเสียชีวิตตอนที่พิษกำเริบทั้งเจ็บทั้งคันคล้ายถูกมือมดกัดกร่อน ไฟผลาญดวงใจมีหนำซ้ำส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง น้ำห้วมงักแลบลิ้นเลียริมฝีปากกล่าวว่าร้ายกาจถึงปานนี้ ร้ายกาจถึงปานนี้เชียวหรือ ถังตังกล่าวเสียงแผ่วทุ้ม น้ำเฮียนี่เป็นความผิดของเรา เป็นเหตุให้ท่านได้รับเคราะห์กรรมเช่นนี้น้ำห้วมงักสั่นศีรษะกล่าวว่า ไม่นี่เป็นความผิดของพัวคาอี ขวานไม่คืนกลับตะกุกตะกักถามว่า น้ำเฮียด้วยพลังการฝึกปรือของท่าน นางแพทย์สยานั้นไม่สามารถเข้าใกล้กายท่านไหนเลยปล่อยให้นางแพร่พิษเข้าสู่ร่างได้ น้ำห้อมงักฝืนยิ้มบอกเล่าการต่อสู้กับยอดฝีมือเนินเจดีพบผ่านผัวคาอีถูกนางฉวยโอกาสแพร่พิษให้ทราบ สุดท้ายทอดถอนใจกล่าวว่า ค่ำคืนนั้นเราเสียโลหิตมากไป สติสัมปชัญญะเลอะเลือน ไหนเลยจำแนกเหตุการณ์ออกได้ต่อให้นางแล่เนื้อเถือหนังเราเราก็ไม่สามารถขัดขืนได้ ถังตังพึมพำว่า ล้วนเป็นเราเพศภัยครั้งนี้ล้วนสืบเนื่องจากเราน้ำเฮียท่านดีไปแล้วเสียสละไปแล้ว เพราะชีวิตของเราท่านกลับยอมพีชีวิตตัวเองน้ำเฮียเราละอายยิ่ง น้ำห่วมงักรีบกล่าวว่า เราส่งเสริมท่านจริงยอมเสี่ยงตายโดยไม่ละอายต่อมโนภาพธรรมยิ่งแต่ยังไม่ยอมรับชะตากรรมไม่ยอมตายในลักษณะนี้ ทั้งตั้งกล่าวเสียงสั่นเครือ โบราณกาลยกย่องคุณธรรมน้ำเหียคุณธรรมที่ว่าปรากฏขึ้นบนร่างท่านแล้วขวานไม่คืนกลับร้องว่า เล่ายี่อย่าได้เอาแต่พูดจายังคงช่วยคนก่อนด้วยวิชาแพทย์ของท่านหรือว่าพิษเพียงนี้ยังแก้ไม่ได้ น้ำห่วมงักกล่าวอย่างปลอดโปร่ง ข้อนี้ผัวคาอีบอกแต่แรกแล้ว นางบอกว่าถังเล่าตี้แม้แตกฉานวิชาแพทย์ แต่ไม่สามารถแก้พิษนี้ มีแต่นางจึงร่วงรู้ตำรับยาแก้พิษ ผู้ผูกกระพวนเป็นคนแก้กระพวนเราจะกลับไปทวงถามจากนางเองขวานไม่คืนกลับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่าน้ำเฮียอย่าได้ฟังนางกล่าวเหลวไหลเล่ายี่ท่านรีบคิดหาหนทางทั้งตั้งขมวดคิ้วแนบแน่นกล่าวว่าตัวก่อปัวคาอีกล่าวมีเหตุผลแต่ว่านางกล่าวถูกครึ่งหนึ่งหมายความว่าอย่างไร ถังตังระบายลมจากปากคำหนึ่งกล่าวว่านางบอกว่าเราไม่สามารถแก้พิษนี้นับเป็นความจริงเนื่องเพราะนางทราบว่าเราไม่ได้ศึกษาพิษแขนงนี้แต่นางบอกว่ามีแต่นาง ล่วงรู้ตำรับยาแก้พิษนับว่าผิดแล้วเราจำได้ว่าอาจารย์ผู้ล่วงลับเคยเอ่ยถึงวิธีแก้พิษนี้ ขวานไม่คืนกลับกล่าวอย่างร้อนรุ่ม อย่างนั้นรีบเขียนใบสั่งยามาขมวดคิ้วนิ้วหน้าทำอะไรเรารู้จักตำรับยาแก้พิษแต่ร้านขายยาไม่มีตัวยาเหล่านั้นขวานไม่คืนกลับกล่าวอย่างงุนงงร้านขายยาไม่มีที่ใดจึงมีน้ำห่วมงักกล่าวเสริมขึ้นลองบอกมาฟังดูหาง่ายหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งถึงอย่างไรแผนการอยู่ที่คนความสำเร็จอยู่ที่ฟ้าทั้งตั้งกล่าวเสียงทุ้มหนักคิดขจัดพิษของน้ำเฮียต้องใช้ผงของสมพันปี3 สลึง ไหมน้ำแข็ง6 ตัวเบญจมาศเทียนเต็ก2 ดอกผงนอแรดหยก2 หุนนำมาบดให้ละเอียดรับประทานกับเลือดหญิงพรหมจรรย์ครึ่งชาม จะขจัดพิษได้นอกจากนี้ไม่มีตำรับยาอื่นอีก ขวานไม่คืนกลับงงงันวูบจึงร้องเสียงพิกล มารดาของเราตัวยาเหล่านี้เฉกเช่นโอรสสวรรค์จะหาจากที่ใด ถังตังทอดถอนใจกล่าวว่า ตัวยาเหล่านี้หายากยิ่งต้องใช้เวลารวบรวมค้นหา อย่างยาวนานค่อยหาพบได้ไม่แน่ว่าใช้เวลา100 ปียังหาไม่พบขวานไม่คืนกลับลืมตาโปนโตกล่าวว่า ไม่ว่าขึ้นฟ้าลงทะเลพวกเราต้องหาให้พบไปกันเถอะ ตัวกอท่านยังไม่ทราบมาดว่าเรารู้แหล่งที่มาของตัวยาเหล่านี้แต่ยามกระทันหันยากจะหาพบ เจ้าลองบอกมา ถังตังกล่าวเบาๆว่า ตกลงขนาดแรกโสม 2,000 ปีมีตำแหน่งกำเนิดที่นอกกำแพงใหญ่เป็นของวิเศษที่มีค่ากว่าทองคำพวกเราทางแถบนี้ไหนเลยมีโสมอายุ1,000 ปีขึ้นไปขนาดที่สองไหมน้ำแข็ง6ตัว ของสิ่งนี้อาศัยอยู่ซอกน้ำแข็งของยอดเขาเทียนซัวตอนนี้จะหาจากที่ใดสำหรับเบญจมาศเทียนเต็กเราเพียงทราบว่าในวังหลวงปลูกไว้หลายกระถางหรือว่าพวกเราจะบุกวังหลวงเข้าไปหยิบฉวยต่อให้คิดเสี่ยงอันตรายระยะทางไปกลับเมืองหลวงเกรงว่าไม่ทันการแล้ว สำหรับนอแรดหยกเรากลับมีอยู่ชิ้นหนึ่งเลือดของหญิงพรหมจรรย์พวกเราสามารถจ่ายเงินซื้อหาแต่เพียงอาศัยนอแรดหยกและเลือดหญิงพรหมจรรย์ไม่อาจแก้พิษของน้ำเหียได้ ควานไม่คืนกลับขู่คำรามว่าหรือว่าจะเบิ่งตาดูน้ำเหียรอความตายหรือ ทางตังขบกรามกล่าวว่าย่อมไม่ ในความเห็นของเราให้เรายอมรับชะตากรรมเถอะ หมายความว่าอย่างไรถังตังกล่าวเสียงกังวานถึงอย่างไรจุดมุ่งหมายของพวกข้าอีต้องการชีวิตเราขอเพียงเราตายแล้วนางย่อมแก้พิษให้กับน้ำเหีย เราเมื่อไม่สามารถรักษาน้ำเหียก็ไม่ควรปล่อยให้น้ำเหียตายเพราะเรา เราจะจัดการกับตัวเองขอให้น้ำเหียปลิดชีวิตเราไปแลกกับยาขจัดจากคาอีขวานไม่คืนกลับลืมตาค้างตะกุกตะกักว่านี่นี่ ถังตังกล่าวอย่างสำรวม พี่ใหญ่นี่เป็นความยินยอมพร้อมใจของเราเองหากว่าน้ำเหียต้องตายเพราะเราต่อให้เราบากหน้ามีชีวิตไปอีกหลายสิบปีจะมีความหมายใดเวลาที่เหลือของเราคงยากจะสุขสงบได้คนที่จิตใจไม่สงบอยู่ไปรังแต่ทรมาน ไม่รอให้ขวัญไม่คืนกลับตอบคำน้ำห่วมงักร้องดังๆว่าถังตังท่านกล่าววาจาอุบาทใดถังตังกล่าวอย่างร้อนรุ่มน้ำเหียเรากล่าววาจาจากใจจริงสามารถตีแผ่ต่อฟ้าดินไม่มีผู้ใดบอกว่าท่านแปลกปลอมแต่ความคิดอันโฉดเขลาของท่านเป็นที่ผิดหวังของเราไปแล้ว นี่คำพูดนี้หมายความอย่างไร นำห่วมงักประกายตากระจ่างแจ่มใสปากกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวทั้งตังก่อนอื่นเราขอบอกว่าท่านไม่ผิดเรื่องราวความรักระหว่างท่านกับผัวคาอีท่านไม่ได้ทำผิดพลาดไม่สมควรรับการลงโทษเราไม่มีเหตุผลต้องฆ่าท่าน นี่เป็นเรื่องระหว่างเรากับผัวคาอีเท่านั้น ผู้ใดให้เราเคราะห์ร้ายพบผ่านแมงมุมมรกตตัวนี้ต้องพลาดท่าเสียทีนาง อีกประการหากว่าท่านยอมเสียสละชีวิตเพราะความเห็นแก่ตัว ความใจแคบและริษยาอาฆาตของพวกคาอีจะมีค่าตอบแทนอันใด ท่านเบื้องบนมีบิดามารดาเบื้องกลางมีภรรยาเบื้องล่างมีบุตรธิดาหากท่านยอมตายจะให้พวกเขาตายตามท่านหรือดังนั้นไม่ว่าดูจากจุดใดท่านล้วนไม่อาจตายไม่ควรตายและไม่อนุญาตให้ตายทั้งตั้งหลังเหงื่อโทมกายกล่าวอย่างปวดร้าว แต่ท่านเล่านำเหียท่านยิ่งไม่ควรตาย นำห่วงงักหัวร่อฮ่าฮ่ากล่าวว่า เราก็ไม่สมควรตายไม่ต้องการตายยิ่งไม่คิดตายเราจะดิ้นรนหาหนทางรอดมาดว่าสิ้นหวังเราสามารถแลกชีวิตกับนาง ทุกประการปล่อยให้เรารับผิดชอบเองถือเป็นการเดิมพันสักคราเดิมพันความเป็นกับความตาย ทั้งต่างร่ำร้องว่าไม่ได้เราไม่อาจทำเช่นนี้น้ำห่วมงักกระชากเสียงว่า หากท่านไม่ฟังบิดาจะสะบัดหน้าจากไปให้ท่านหาคนไม่พบดูว่าท่านจะหิ้วศีรษะไปช่วยผู้ใด ทั้งตั้งน้ำตาคลอหน่วยในใจทั้งเคารพเลื่อมใส ทั้งสำนึกตื้นตัน ทั้งบีบแค้นรันทดทั้งละอายเสียใจ ต้องก้มศีรษะไร้วาจา ขวานไม่คืนกลับกล่าวอย่างยุ่งยากใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องลำบากใจจริงๆนำห่วมงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ไม่ต้องลำบากใจและไม่มีอันใดต้องลำบากใจเรื่องราวตกลงตามนี้ปัวคาอีเมื่อผสมพิษขึ้นย่อมต้องจัดเตรียมยาแก้พิษอยู่ก่อน เราจะไปทวงถามจากนางเอง มองดูถังตังที่ปวดร้าวใจกล่าวอีกว่า ทางเล่าตีเราปลดปล่อยท่านนับเป็นเรื่องที่มีความหมายประการหนึ่งท่านอย่าทำให้เรื่องนี้สูญเสียความหมายของมันไป ทั้งตังหลั่งน้ำตาอย่างเงียบงันยากที่จะตอบคำได้ขวานไม่คืนกลับผ่านกระชากเสียงว่า ครั้งกระโน้นหากฆ่านางแพทย์สยานั้นก็ไม่เกิดเพศภัยในวันนี้มารดาท่านเถอะท่านนึกถึงความรักครั้งอดีตไม่ยอมฆ่านางตอนนั้นนางย้อนกลับมาถลกหนังพวกเราแล้ว ถังตังร้องเสียงสั่นสะท้านตัวก่อนำห่วมงักรีบโบกมือกล่าวว่าลี้เล่าก่อต่อให้ท่านตำหนิถังเล่าตีจนตายก็ไม่มีส่วนช่วยเหลือต่อเรื่องราว ตอนนี้ทั้งหมดสมควรสงบจิตใจหารือว่าจะหยิบฉวยยาแก้จากพัวคาอีอย่างไรพวกท่านมีความเข้าใจต่อนางยิ่งกว่าเราขวานไม่คืนกลับกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ความเข้าใจที่เรามีต่อพัวคาอีส่วนใหญ่ฟังจากปากคำเล่ายี่ นอกจากนี้ทราบว่าตัวเอี้ยและซิมจื้อหมายถึงบิดามารดาของทางตังสรุปแล้วความรู้สึกที่เรามีต่อพัวคาอีคือ นางเป็นนางแพทยาที่ผิดปกติธรรมดามีความต้องการทางวัตถุอย่างรุนแรงทั้งเห็นแก่ตัวทั้งน่ากลัวสูญสิ้นน้ำใจทั้งมวล น้ำห่วมงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าแต่ว่านางงดงามยิ่งเฮ้อสตรีอสรพิษเช่นนี้ต่อให้งดงามปานใดก็ไม่มีราคาค่างวดแม้สักอีแปะเดียว ท่านเคยพบนางหรือ ขวานไม่คืนกลับผงกศีรษะกล่าวว่า พวกเราเหล่าพี่น้องเคยพบนางหลายครั้งตอนนั้นนางกำลังจะแยกทางกับเล่ายี่แล้วเรารู้สึกสตรีนางนี้งามเกินไปงามอย่างลึกซึ้งแต่คิดไม่ถึงพฤติการของนางกลับชั่วช้ากว่าที่พวกเราคาดคิดไว้มากนัก นำห่วมงักทอดถอนใจกล่าวว่า ในโลกไม่มีเรื่องสมบูรณ์พร้อมไม่ว่าวัตถุและเรื่องราวใด มีข้อดีต้องมีข้อเสีย หากว่าปัวคาอีมีจิตใจดีงามเช่นรูปโฉมเปลือกนอกจะมีผลลงเอยที่ดีปานใด ทั้งตังกล่าวเสียงแผ่วทุ้มน้ำเหียในความคาดคิดของเรานางต้องมีวิธีป้องกันเหตุเปลี่ยนแปลงหากท่านไม่มีแผนการที่ดีกว่านี้เกรงว่ายากจะบีบบังคับให้นางมอบยาขจัดออกมาได้ ขวานไม่คืนกลับร้องดังๆว่า พวกเราบุกไปหานางจับนางห้อยหัวกลับหากว่านางไม่ยอมมอบยาขจัดออกมาพวกเราจะห้อยหัวนางจวบจนตาย ทั้งตังสั่นศีรษะกล่าวว่าพวกข้าอีเป็นสตรีที่ดื้อรั้นหากใช้ทันทรมานไม่แน่ว่าจะได้ผลแต่ใช้วิธีขอร้องก็ไร้ผลเช่นกัน หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวต่อ อย่าว่าแต่สตรีที่ลึกซึ้งเช่นนางต้องไม่เปิดโอกาสแก่พวกเราหากว่าน้ำเฮียไม่ทำตามข้อตกลงนางคงมีแผนรับมือแต่แรก น้ำห่วมงักคิดกล่าวกระไรเบื้องนอกพลันบังเกิดเสียงร้องเอะอะประตูห้องถูกผลักเปิดออก กระพวนเงินลู่จื้อหงก้าวยาวๆเข้ามาที่ด้านหลังตามติดด้วยชายหนุ่มรูปกายแข็งแรง ท่วงท่าองอาจสองคน เมื่อเห็นคนที่ด้านหลังกระพวนเงินขวานไม่คืนกลับก็วางก้ามขึ้นมาตวาดตำหนิว่าเล่าสีเล่าโง่พวกเจ้าตกไปในเขาวงกตหรือฉะไหนรอดถึงบัดนี้ค่อยมา ชายหนุ่มที่ข้างจมูกมีไฝดำเม็ดหนึ่งสืบเท้าเข้ามากล่าวว่า นี่ต้องตำหนิเล่าโง่ข้าพเจ้าแวะไปหามันที่บ้านมีคาดมันติดตามบิดาไปดูหญิงสาวที่หมู่บ้านข้างเคียงรอจนฟ้ามืดค่ำค่อยกลับมา ดังนั้นเสียเวลาไปคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นค่อยเดิน วันรุ่งขึ้นค่อยออกเดินทางชายหนุ่มท่วงท่าองอาจแต่แฝงแววโง่งมอยู่บ้างรีบโต้แย้งว่าตัวกอข้าพเจ้ากลับบ้านสายไปบ้างจริงแต่พอพบเห็นเขาก็เร่งรัดเขาออกเดินทางกลางคืนสี่กอตำหนิว่าดึกเกินไปสมควรพักคืนหนึ่งก่อนดังนั้นสี่กอต้องรับผิดชอบด้วยชายหนุ่มที่มีไฟดำร้องเสียงพิกลเด็กไร้กาจกลับโจมตีเราต่อหน้าตัวกอ หากไม่ใช่รอเจ้า เราก็ลุดมาแต่แรกแล้วขวานไม่คืนกลับไม่รอให้เขากล่าวจบขู่คำรามว่า ล้วนหุบปากให้กับเขาก่อกวนหาเรื่องเช่นนี้ไม่กลัวน้ำเหี่ยหัวร่อย่อหรือ น้ำห่วมงักยิ้มพลางกล่าวว่ากล่าวรุนแรงไปเช่นนี้จึงคลึกคลื้นสนุกสนานชายหนุ่มที่มีไฟดำรีบประสานมือคารวะกล่าวว่าท่านคงเป็นกระบี่วิญญาณน้ำห่วมงักน้ำเหี่ยแล้วผู้น้องจียิ้มป่วยฉายาเฮกเจกเตี้ยมหนึ่งจุดดำ ชายหนุ่มอีกผู้หนึ่งรีบน้อมคารวะกล่าวว่าเมื่อครู่สากอบอกว่าน้ำเหี่ยอยู่ที่นี้พวกเรายังไม่เชื่อตอนนี้พอพบพานค่อยพิสูจน์ว่าเป็นความจริงน้ำเหี่ยผู้น้องหวยหุ้นกุ้งกระบองม้วนเมฆหั่งสุน น้ำห่วมงักรีบคารวะตอบกล่าวว่า ท่านทั้งสองเกรงใจไปแล้ว ต่างเป็นคนบนเส้นทางเดียวกันขอจะได้มีมารยาทหาไม่แสดงว่าห่างเหินกันแล้วขวานไม่คืนกลับกล่าวเสริมขึ้นยังคงเป็นผู้อื่นกล่าวมีเหตุผลเมื่อเห็นท่วงท่าแซงเป็นมารยาทของพวกเจ้าเราก็มีโทสะเอาเถอะล้วนนั่งลงได้แล้ว พางเหลียวหน้าไปยังกระพวนเงินถามว่าเล่าซาสุราอาหารเล่าไฉนจนบัดนี้ยังไม่ส่งมากระพวนเงินออกมาว่ากำลังจะมาแล้วจริงดังที่เท่าแก่ลงเตรียมชะโงกศีรษะเข้ามาปั้นรอยยิ้มประจบกล่าวว่านายท่านทั้งหลายสุราอาหารเสร็จแล้วต้องการให้ยกเข้ามาหรือไม่ขวานไม่คืนกลับร้องว่าย่อมยกเข้ามา เท่าแก่หันไปโบกมือผู้รับใช้สองคนยกถาดไม้เข้ามาแต่ละถาดจัดเรียงด้วยอาหารเลิศรสส่งกลิ่นหอมเย้ายวนเมื่อเรียงรายอาหารไว้บนโต๊ะผู้รับใช้ทั้งสองก็ยกป้านดีบุกบรรจุสุราสองชั่งพร้อมด้วยถ้วยตะเกียบจานชามเข้ามา เท่าแก่โรงเตี๊ยมน้อมกายกล่าวว่าท่านทั้งหลายอาหารล้วนเป็นอาหารโปรดของพวกเราสุราเป็นร้านเราใช้น้ำของทานทิพย์ปรุงกันตามกรรมวิธีโบราณ ทั้งนุ่มทั้งหอมท่านทั้งหลายทดลองดูจะทราบเองสุรานี้เพิ่งนำมาจากห้องใต้ดินเก็บรักษาไว้10 กว่าปีแล้วหนึ่งจุดดำผงกศีรษะกล่าวว่าดีมากอีกสักครู่เราจะให้รางวัลอย่างงาม เท่าแก่ลงเตรียมหัวร่อล่ากล่าวขอบคุณไม่ขาดปากนำผู้รับใช้ทั้งสองล่าถอยไป กระบองม้วนเมฆปิดประตูลง คนทั้งหกนั่งล้อมโต๊ะกระบองม้วนเมฆทำหน้าที่รินสุราให้กับทั้งหมด ภายใต้การชูจอกชักชวนของขวานไม่คืนกลับทั้งหมดดื่มสุรารวดเดียวจนหมดสิ้น พบว่ามีกลิ่นหอมจรุงจริงๆ หนึ่งจุดดำค่อยเห็นทางตังผู้เป็นยี่ก่อหน้าตาหมองมนขอบตาบวมแดงคล้ายมีเรื่องเศร้าเสียใจอันใดจึงถามว่ายี่ก่อท่านมีเรื่องใดก่อนออกจากบ้านใช่ทะเลาะกับอาซ้อหรือไม่ ขวานไม่คืนกลับถลึงตาใส่กล่าวว่ามิให้กล่าวเหลวไหลกระบองม้วนเมฆก็สังเกตออกกล่าวอย่างงุนงงยี่ก่อคล้ายร้องไห้มาขอบตายังบวมแดง ขวานไม่คืนกลับทอดถอนใจกล่าวว่าเอาเถอะเราความจริงไม่ปิดบอกต่อพวกเจ้า พวกเจ้าเมื่อดูออกเราก็ไม่ปิดบังต่อไป จากนั้นบอกเล่าสาเหตุการมาของน้ำห่วมงักอีกทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตลอดจนต้นสายปลายเหตุทั้งหมดโดยคร่าวๆสุดท้ายระบายลมจากปากกล่าวว่า พวกเจ้าดูน้ำเฮียมีคุณธรรมหนักแน่นดุจขุนเขาพวกเราได้แต่นิ่งดูดาย เล่ายี่ไหนเลยไม่คิดฆ่าตัวตายได้หนึ่งจุดดำขู่คำรามว่า ทรยศแล้วนางแพทย์สยานั้นกลับดุร้ายถึงขั้นนี้แม้แต่น้ำเฮียก็ยอมรับการจัดการจากนางกระบองม้วนเมฆส่งเสียงร้องด้วยใบหน้าแดงก่ำว่า พวกเราไปเสี่ยงชีวิตกับนางเถอะ ขวานไม่กลับคืนโบกมือกล่าวว่านี่ไม่ใช่วิธีที่ดีพวกเราหาลืออยู่ครึ่งค่อนวัน ยังนึกหาวิธีที่มั่นเหมาะไม่ได้ หนึ่งจุดดำตะกุกตะกักถามว่า อย่างนั้นความคิดสูงส่งของน้ำเฮียคือ น้ำห่วมงักกล่าวอย่างเฉยชาเราไม่มีความเห็นสูงต่ำอันใดพวกเราเมื่อไม่มีวิธีอันเหมาะสม เราได้แต่กลับไปทวงถามยาขจัดจากนางสำหรับทวงถามอย่างไร เมื่อถึงเวลาค่อยว่ากล่าว กระบองม้วนเมฆกล่าวอย่างงุนงงหากว่านางไม่ให้หรือว่าทวงถามไม่ได้เล่า นำห่วมงักแยกเขี้ยวหัวร่อให้กล่าวว่า อย่างนั้นอีก20 ปีให้หลังเราก็เกิดเป็นลูกผู้ชายใหม่กระบองม้วนเมฆงงงานวูบจึงกล่าวอย่างร้อนรุ่ม นี่จะได้อย่างไรใหญ่มิใช่เป็นการทำร้ายท่าน น้ำห่วมงักยิ้มอย่างอาถรรพ์กล่าวว่าภายใต้คำคุณธรรมไม่เสียดายชีวิตกระพวนเงินที่เงียบงันเป็นเวลานานพลันสั่นศีรษะกล่าวว่าน้ำเฮียพวกเราไม่อาจทำเช่นนี้หรือว่าเล่าตีท่านมีแผนแยบยลอื่นอีกกระพวนเงินอึ้งไปวูบหนึ่งจึงกล่าวว่าไม่มีแต่พวกเราลองทดลองดูใช้ทั้งขู่ทั้งปลอบไม่แน่ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น น้ำห่วมงักกล่าวเสียงหนักๆท่านผิดไปแล้วมาดว่าเรากับพัวคาอีอยู่ด้วยกันไม่นาน แต่ก็ใกล้ชิดยิ่งวันเวลาเหล่านี้ทำความเข้าใจต่อนางอย่างลึกซึ้งความเยือกเย็นอาฆาตชั่วร้ายของนางน้อยครั้งจะพบผ่านจริงๆอย่าว่าแต่เป็นสตรีนางหนึ่งต่อให้เป็นบุรุษก็ยากจะมีนิสัยประหลาดลึกซึ้งเช่นนาง ดังนั้นนางต้องทำตามขั้นตอนที่ตนเองวางไว้ไม่มีทางประนีประนอมได้ ทั้งตังกล่าวอย่างหม่นหมองน้ำเฮียกล่าวถูกต้องนางเป็นคนเช่นนี้จริงน้ำห่วมงักกล่าวต่อดังนั้นเรื่องนี้เราตกลงจัดการเองหากสำเร็จนับเป็นโชคของเราหากไม่สำเร็จนับเป็นคลาเคราะห์เรา เราจะใช้วิธีทั้งขู่ทั้งปลอบไม่จำเป็นต้องยกพวกไป หนึ่งจุดดำกล่าวอย่างร้อนรุ่มน้ำเฮียพวกเราไปด้วยกันดีกว่าไม่จำเป็นพวกท่านวางใจเรามีวิชาความรู้ด้านสอบสวนอยู่บ้าง เราขอกล่าวสอบคำหากว่าวิธีของเราใช้ไม่ได้วิธีของพวกท่านก็ไม่ได้ผลอันใดกระบองม้วนเมฆกล่าวอย่างปวดร้าวแต่เช่นนี้จะให้พวกเราสบายใจได้อย่างไรพวกท่านไม่ได้กระทำผิดใหญ่ต้องไม่สบายใจกระพวนเงินกล่าวเสียงทุ้มหนักน้ำเฮียท่านนึกแทนพวกเราไปแล้วน้ำห่วมงักดื่มสุราติดต่อกัน3จอกกล่าวว่าเครื่องราวตกลงตามนี้พวกเราอย่าได้สนทนาถึงปัญหาที่น่ากลัดกลุ้มนี้อีกดีหรือไม่ขวานไม่คืนกลับพันขบกามกรอดกล่าวว่าหากว่าน้ำเฮียไปครั้งนี้เป็นไรไปเราไม่ฆ่านางแพทยานั้นสาบานไม่เป็นผู้คนหนึ่งจุดดำตบโต๊ะฉาดใหญ่ตบจนถ้วยถาดกระดอนขึ้นมาร้องว่าตัวก็กล่าวถูกต้องนำห่วมงักประสานมือกล่าวว่านั่นเป็นเรื่องของภายหน้าแล้วจะอย่างไรน้ำใจพวกท่านเป็นที่น่าตื้นตันยิ่ง ต้องขอขอบคุณมากแล้วกระบองม้วนเมฆตะกุกตะกักถามว่า น้ำเฮียท่านจะกลับมาเมื่อใดหากเราปลอดภัยไร้อันตรายจะหาทางแจ้งต่อพวกท่าน หากพวกท่านไม่รับแจ้งจากเราแสดงว่าเราลงนรกไปแล้ว หนึ่งจุดดำหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่า พวกเราต้องรอนานเท่าไหร่นำห่วมงักคำนวณนับแล้วกล่าว อย่างเร็ว10 วันอย่างช้าครึ่งเดือนเมื่อถึงเวลานั้นหากมิใช่แก้พิษได้คาดว่าพิษกำเริบเสียชีวิตแล้วพวกเรารอที่โรงเตี๊ยมเป็นไร ตกลงรอที่โรงเตี๊ยมเถอะกระพวนเงินถามด้วยความหมายลึกซึ้งว่าน้ำเฮียพัวคาอีพักอยู่ที่ใด นำห่วมงักมองดูอีกฝ่ายหนึ่งยิ้มพลางกล่าวว่า เล่าตีอย่าได้สะกดรอยตามไปเราบอกแล้วว่าพวกท่านไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไปคนมากไปรังแต่ผลเสียพวกท่านรอฟังข่าวในที่นี้ถือว่าทำหน้าที่ถึงที่สุดแล้ว กระบองม้วนเมฆพึมพำว่านี่ไม่ยุติธรรมกลับปล่อยให้ท่านเสี่ยงภัยเพียงลำพังน้ำห่วมงักถือตะเกียบชักชวนว่ามาเถอะทั้งหมดดื่มกินอย่างเต็มที่เราความจริงเป็นแขกแต่มิอาจไม่เชิญชวนแทนนี่เป็นอาหารมื้อแรกและอาจเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเราหรือว่าพวกท่านต้องการให้ดื่มกินโดยไม่สมใจคนร่วมโต๊ะทั้งห้าล้วนหน้าตามองมน ถังตังยิ่งสะทกสะท้อนเสียงเรียกสั่นเครือน้ำเหียน้ำห่วมงักฝืนยิ้มกล่าวว่า ไม่ต้องลำบากใจไม่แน่ว่าเราสามารถกลายจากร้ายเป็นดีท่านทั้งหลายหลังจากดื่มจอกนี้ เราคิดออกเดินทางแล้ว ควานไม่คืนกลับกล่าวเสียงแหบเครือ ท่านคิดไปแล้วหรือ น้ำห่วมงักผุดลุกขึ้น ดื่มสุราอีกจอกหนึ่ง ค่อยประสานมือกล่าวว่า ลาก่อนท่านทั้งหลาย หวังว่าสามารถพบกันใหม่ จบบทที่ 15